กันเลย ซื้อโทรศัพท์มาคืน
อืม
โชว์ป้ายยัง
ดัง
โชว์ป้ายเลยครับ
โอ้ย
มาเลยพี่ ป้ายมงกุฎเขียวนะครับ
เอาไม้แขวนมาให้พี่เลย
ล็อตใหม่นะพี่อันเนี้ย
แต่ไม่แขวน โอ้ย สวย
หนูกดเปิดเสียงยัง
ฟ้านะ ฟ้าสองผมนะ
เออ ลงมาหมด ใส่ไม่แขวนแล้ว
ใหม่นะลุงเห็นยัง
เป็นไง เห็นไหมลุงสวยอยู่นะ
สวยเหมือนคนขายเขาก็บอกอยู่
เฮ้ย
ป้าเกือบกลับบ้านแล้วเมื่อกี้
ป้าบอก
ป้าบอกโอ้บอก
อืม
เอามาเอาเดี๋ยวให้พี่แพรโชว์ ให้พี่แพร พูดทีเดียว ป้าบอกว่าสวยไหมบอกสวยเหมือนคนขายป้าจะขับรถออกจากโกดังเลยเมื่อกี้
มีลูกก็บอกว่าเอาไปฝากลูก
ไหนลุง อุ้ย สวยเว้ย
อืม
พี่สวอมก็ขายดีเด้อช่วงนี้
ไอ้ดูฟังแล้ว
นี่แล้ว สีดำๆนี่ชอบเลยนะป้า
มาแล้วแน่เลยเธอ แบงค์พันแบงค์พัน เข้ามาเลยพี่เข้ามาข้างในเลยค่ะ โอ้
ใส่ไม้แขวนเลยครับแบรนด์
ถึงอยู่นะ
ถึงอยู่ป้า
ใช่ อืม
เธอดูเขาเอาใบเสร็จมาให้เปล่า
เดี๋ยวใส่โอ้
มาเร็วพี่มาเร็ว
ไหน
ทักเพจได้เลยค่ะทักเพจได้เลยจ้า อันนี้ของลูกค้านะพี่ ยืมเขาเปิดนะนี้นะ โอ้ย โอ้โห ผ้าใหม่มากเลยป้า โอ้โห
ยอมรับว่าผ้าใหม่
เนาะ
ผ้าใหม่
ผ้าใหม่เลยอะ แล้วลดราคาด้วยนี่ มีอีกไหมใครเจอแบรนด์อะไรบ้าง
ฝากไมค์แป๊บนึง
โอ้โห
ลองนี่ก่อน
พูดไปเลยค่ะ
เอานะพี่นะ เอานะ แต่ลูกนี้ขายแล้วนะ
ว่า
หรือว่าจะปล่อยในไลฟ์ไหมป่ะ
ตลกแล้ว
ตลกเหรอป้าบอก จะปล่อยในไลฟ์ป้าบอกตลกแล้ว ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้หวง
กระสอบ45โลที่45โลนะ อ้าวเหมียวเอาอุ๊ยอุ๊ยหัวแตกปะเนี่ย ขอโทษ
แต่ตัวอร่อย ปกติโอ้ยไง
หัวเขาโดนอย่างนี้เหรอ อุ้ยชิคาโก้เหรอชิคาโก้บูโคตรหล่อเลยพี่
อุ้ยไฟแดง
มาดูดิ
มาดูดิลุงบอกมาดูดิมาขึ้นมาเลยแบงค์ตัวนั้นน่ะ ใส่ไม้แขวนมาเลย
ตาไอ้นั่นมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะ
โอ้ยนี่ก็สวยว่ะ
หวานขึ้นไปไกลๆเลย
มาเอาใส่พี่ก่อนเลยตั๊ก ชิคาโก้
ที่ไอ้
ดาร์ดแน่เลยอุ้ยดาร์ดดอกสีชมพูใส่เลยใส่เลยใส่ไม้แขวนเลย
มุกไล่ไอ้แพทออก
มาพี่มานะ ใครรอรีวิวเสื้อวอร์มมาแล้วนะคะลงใหม่ๆเลยนะโปรให้เลย
ขอไลฟ์แป๊บ
4,500 บาทตัวแรกชิคาโกบูหล่อๆเลยค่ะเสื้อวอร์มขายดีมากค่ะพี่ช่วงนี้ดาร์ทค่ะงานแบรนด์งานหัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะเป็นงานคละไซส์ค่ะมีทั้งแบบซิปแล้วก็แบบสวมรวมกันในหนึ่งกระสอบงานเกรด A โดยรวมสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยโอ้ย big logo อีกแล้วพี่อย่าลืมยกกระสอบไปแล้วคัดแยกหัวผ้าไปซักรีดกันด้วยนะไหนค่ะ
อืม
อุ้ยใส่ไม้แขวนเลยใส่ไม้แขวน โอ้ยลุงหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบใช่ไหม
อะไรนะลุงปล่อยในไลฟ์เหรอ ลุงรีวิวลุงเอาใหม่เหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยใครโทรมาเธอไม่รู้อ่ะ
ไม่โดน
ไม่รู้
ไม่ผิดหวัง
มีน้องด้วยเหรอ
น้องไม่กิน
อ๋อ น้องเคลลี่เหรอ
โอ้
โอ้
ได้แบบ
มาอีกแล้ว ใครมีเวลาซัก มีเวลารีดนะพี่บอกเลย ใหม่
ทำอะไรดีนะ
ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ
เนี้ยเหนื่อย
ทำอะไร
ขา เหนื่อยมันเป็นยังไง
เดี๋ยว
โอ้โห
พี่โชว์แล้วไหมพี่
นี่ขึ้นหลังเลย พี่ อะไรมาเอา พี่จ๋า โอ้โห ดาร์สีชมพูตัวนี้สวยมาก เหมาะกับฉันที่สุดนะคะ
เอาไปเลย
สวยๆเลยคุณพี่ ตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อยนะ
เหมาะก็เอาไปเลยตัวละพัน
ตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยค่ะ งานแบรนด์งานหัวผ้าต้องลุ้นนะ
เดอะนอตเหรอตัวนั้น ตัวนั้นเดอะนอตเหรอ
ใช่
อุ้ยดาสวยๆอีกแล้วค่ะคุณพี่ เจ้าของนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ยอมไปไหนเลย เป็นไง เป็นไง อันนั้นโชว์ยัง
อย่าง
ยัง อุ้ย
เนี่ยคนเยอะ
อันนี้หัวหมดเลยเหรอ ใครเลือกเนี่ยป้า ทำไมปังขนาดเนี้ย
เนี่ยคนเนี้ยชื่ออะไรอะ
อเลเลือกให้เหรอ
อเลเอออเล
โอ้ มันจะไหวไหมล่ะ เหมียว
อเลทำไมเลือกให้สวย
พี่ไม่ใช่พี่มุกนะ นี่ พี่ คัดหัวผ้าเสร็จซักรีดด้วยนะทุกคนค่ะ น้องอันค่ะ big logo small logo บ้างครับปะปนกันไป อุ้ยสองตัวเด้อ คุณพี่ ช่วงเนี้ยขายดีมากนะคะพี่ อากาศเย็นๆ โอ้ยน้องอันอีกแล้ว โอ้ย สาวๆ เนี่ยได้เลยพี่เขาจะเป็นฮูดแล้วเป็นผ้าวอร์มนะทุกคน อุ้ยนี่อะไรนะเนี่ย โอเนล ไม่ใช่ โอกเล่ พี่รอๆเลยครับ ใครหาเสื้อวอร์มมาเลยโปรให้นะคะพี่คะเอาไป 4,500 บาท เอาไปต่อยอดทำทุนกันเลยเด้อ
ๆอะไรสักอย่างเราใหญ่
ต้องอีกราวนึงแล้ว
ไปทำ
อีกราวนึงนั่นนะขึ้นอีกราวนึงเลยหัวผ้า นี่
มาเอามาอีกแล้ว
อีกราวนึงเลยพี่จ๋า ตัวไหนไม่ใช่แบรนด์นะ พี่ๆขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยนะคะ งานโดยรวมใช้ได้ เปื้อนเสียก็น้อย ไลฟ์สดได้ ออนไลน์ได้ ตลาดนัดได้หมดเลยค่ะ
ก็เริ่ม
เอา นู้นไงอะไร
เออ
อันนี้แค่โชว์แต่หัวผ้านะทุกคนหางผ้าน้ำสองก็มีนะคะที่มันไม่ใช่แบรนด์ก็มีนะอันนี้มันไม่ใช่งานแบรนด์นะพี่ๆข้างหลังเก็บได้เลยนะครับ โอ้โหดูมันออก
อันนี้เหรอ
โชว์แล้วโชว์แล้ว
อันนี้ช็อตอะไร
โชว์แล้ว
เฮ้ยลุง
ไง
โอ้โหเสียงตัดแล้วเปล่าไม่รู้เนี่ย
สวยจังอ่ะลุง
คนโทรเข้า
สายเข้าเหรอ
ไม่รู้เสียงหายแล้วเปล่า
สายเข้าเธอหรือสาย
เผื่อป้าร้อน
ไม่ร้อนหนาวอยู่
อันนั้นอะไรเออเอาดาร์ทมาสิเดี๋ยว
พี่ใครจะสั่งสั่งเลยนะ อุ้ยลูกนี้ออกหัวลั่นหัวปังหัวแตกไปเลยหัวแตกก็ไม่ได้นะพี่
ไอ้นี่ว่า วางสายไม่สนิทป่ะ
เอ้า
ก็ไม่รับโทรเคาน์เตอร์ก็ไม่รับโทรไลน์ก็ไม่รับ
โอ้โห อันนี้หัวผ้าหนึ่งกระสอบนะจ๊ะพี่จ๋าในกระสอบมันก็จะมีหัวผ้ามีน้ำสองหางผ้านะเอาป้ายติดเลยจ้ะเธอ อันนี้ของลูกค้านะจ๊ะลูกค้า VIP กิตติมศักดิ์มาเลือกเองตลอดรอดฝั่ง
ป้ากับลุง10 ปียัง ป้ากับลุงกี่ปีละ
อยู่มานี่กี่ปีแล้วครับ
ถึง 10 ปีป่ะ
10 ได้
เท่าไหร่
ก่อนนู่นปะ
7 ปี7 ปี
น่าจะ7 ปีได้
เออ
7 ปีได้
แล้วดูพี่โจ๊กดิ
พี่โจ๊กอะ 10 ปี
พี่โจ๊ก 10 ปีอยู่ตั้งแต่
เฮ้ยอยู่นาน
อยู่ยาว
นานมากเลย
<laughs> พี่โจ๊กบอกอยู่ยาวโอ้โหพี่ ถ้ามันลั่นคือมันลั่นเลยนะแล้วทำไมขายถูกขนาดนี้อะ <laughs> บอกปีนี้เน้นหมดนะทุกคน
เมื่อก่อนไม่ได้เท่านี้นะ
เมื่อก่อน 5,500 ป่ะ
5,500 ตอนมาใหม่
5,500 ปีนี้นะโปรให้นะนี่ของลงใหม่นะนี่พี่ โปรให้นะเหลือ 4,500 พอนะพี่บางลูกอ่ะโอ้โหมีกางเกงวอร์มติดมาด้วยนะพี่นะ
อรวย เอามาทำอะไร
ใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยพี่จ๋างานลงสดๆใหม่ๆแล้วปีนี้ได้โปรด้วยพี่รีบสั่งก่อนหมดนะ